สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เจ๊แดงพามาที่วัดปู่ที่พักสงฆ์เนาะค่ะ ที่พักสงฆ์ค่ะ มางวดก่อนก็ได้ 24 ไปถูกกันเนาะค่ะเนาะ มาเที่ยวนี้ก็มีไอ้เครื่องดื่มมาถวายเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มากับแม่วัดค่ะ แม่ออกวัดเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกาแฟค่ะ ได้กาแฟมื้อนี้ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม สั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 092-889-2568 นะคะ ถูกนำปู่เรื่อยๆ พามาสร้างหลังคานำกันค่ะ เดี๋ยวเจ๊แดงพาเฮ็ดบุญใหญ่แลงนี่แหละค่ะ ออกพรรษาแล้วเนาะ ทำบุญกันสร้างหลังคานำเพิ่นนะคะ เป็นต้นผ้าป่าจะชวนเชิญชวนเอฟซีทั้งนอก แล้วก็ในกลุ่ม แล้วก็ทั้งบ้านเนาะค่ะ ผู้ละเล็กละน้อย ตั้งใจเอา ตั้งใจสร้าง ตั้งใจเฮ็ดบุญหลังคาให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ สร้างหลังคาให้ปู่เป็นต้นเป็นทุนได้เท่าใดก็เอาเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดผ้าป่าจักต้นหนึ่ง จะได้ต้นน้อยต้นใหญ่ก็แล้วแต่แรงศรัทธาแล้วก็เงินเฮามีเนาะค่ะ ถ้าถูกบ่อยๆก็สิได้ต้นใหญ่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าถูกน้อยๆก็ตามศรัทธาตามกำลังเรา ตามกำลังนะคะ เป็นต้นให้เพิ่นในการสร้าง น่าจะเบิดงบประมาณเป็นแสนขึ้นอยู่เด้เนาะค่ะเนาะ เก็บเล็กผสมน้อยค่ะ แม่นผู้บ่ถูกเลขก็เอาคือเก่า ก็ทำบุญคือเก่าเนาะค่ะ ถ้าผลบุญของเฮาสิได้อยู่เย็นเป็นสุขนะ ภาวนาหยังก็สิได้ค่ะท่านผู้ชม สวดมนต์ภาวนาให้ปู่คุ้มครอง ให้ปู่ศิลาคุ้มครอง อันทหารหาญ โอ้ ได้ผลเนาะค่ะเนาะ ได้ผล ปลาบปลื้มใจหลวงปู่ซอย หลวงปู่ศิลา หลวงปู่สุภาพ ปู่สะอาด ปู่พระสังฆราชอยู่นำเจ๊แดงหลายปู่นะคะเนาะ คุ้มครองทหารหาญอยู่ชายแดนค่ะ ไปฟังปู่เพิ่นสิได้ตัวใดนะคะเนาะ ปู่เพิ่นสิได้ตัวใดให้เฮา ฝากเฮาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หวังงวดนี้หวังว่าสิมีโชคอีกคือเก่าค่ะท่านผู้ชม คิดว่าต้องมีโชคอีก เพราะเพิ่นบอกถูกมา 4 งวดแล้ว แม่วัดไปบอกเจ๊แดงกับบ้านเนาะ ถูก 3 งวด บัดนี้มาก็ด้วยตนเองก็เพิ่นก็ให้ 24 ก็ได้นำเพิ่นอยู่ค่ะ ก็เลยมาซื้อของมาถวายเพิ่นเนาะค่ะ เอาไปฟังปู่นำกันค่ะ ว่าเพิ่นสิให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ
ความหมายฝันเกี่ยวไม่ออกคือ มันสิเป็นจังได๋กันนี่ ฝันเกี่ยวมันปองคือว่ามันงานมีหยังอยู่ทางอยู่วัดมันยังอยู่ไสนี่ แต่พระเจ้าแล้วพากันแต่งตัวงามงาม แต่งตัวคือจั่งเขาเจ้าไปร้องสารพันนี่ล่ะคือจั่งเขาเจ้าไปเป็นงานเป็นหยัง
ว่ามา
บัดนี้เลาก็เลยว่าเอาน้ำมาให้กินแหน่ว่าซั่นเลาว่า ก็เลยฝันเกี่ยวก็เลยโทรไปถามว่าเลาเกิดพ.ศ. เท่าใด โทรไปวันหนึ่งเลาเขาเจ้าเลยอันแม่หวันเลยว่าเลาเกิดพ.ศ. 02
อืม
02
แต่สองมันก็คือบ่มีอยู่ในล็อกก็ได้ลอง
บ่มี หายเนาะ03 04มีหลายอยู่
ถ้า 003นี่มีอยู่ในล็อกอยู่เดะโยมแม่
อืม
แต่ว่ามันสิเขาเจ้าว่าดับมันก็เสียงได้แหละ
ก็สิเป็น04แหละเพิ่นน่ะ
แต่มันจะออกพ.ศ.เกิดเด้อท่านอาจารย์ฝันลางเทื่
ผู้หญิง บ่
อก็ออกอายุ
บ่
ถ้า04นี่ ออกยาก
นะเอ้า
มันยากบ่
เอาปีที่แล้วผู้ขาถูกเด้นะ904เป็นเลขประจำตัวในหลวงนะ ก็เลยเลือกซื้อถูกอยู่ในปีที่แล้วนะ
เอาเลขในหลวงเลขรหัสเพิ่นตัวใดก่อน
904
ปีกาย
ปีแม่นปีกายผู้ขาถูกอะ
โอ้ เลขซุมื้อนี้บ่
เลขซุมื้อนี่
แม่น เพิ่นเนี่ยเกิด28น่ะ มันออกเลขรหัสเพิ่น904
แต่02นี่มันได้66ปีว่าแม่นบ่ มันสิเป่าอยู่บ่
เพิ่นบ่
66ติอืม
คือว่าล่ะเนาะแม่นเนาะหาลางเที่ยมันก็เฮาบ่คือเลขเขาจะเฮาล็อกเขาเจ้าล็อกเด้เขาเจ้าเฮ็ดเองมันก็คล้ายแม่นอยู่กับเลขสูตรเขาเจ้า อันนี้เลขเฮาฝันก็จักเดี๋ยวฝันไปจั่งใดหาลางเที่ยก็ จิตนิ่งหาลางเที่ยก็ฝัน
อืม
แม่นหาลางเที่ยก็ลางมื้อก็ฝันซื่อๆเด้
วันนี้ฝันเห็นผู้หญิงผู้นั้นติ
นี่ฝัน แล้วฝันเห็นผู้หญิงนี่ก็ว่าอยู่ว่ามันสิบ่มีสีบ่จั่งใดจั่งว่าก็
สี่ละโอ้สี่
แต่ก็บ่มั่นใจดอกช่วงหลังๆมานี่มันก็ว่าจะ ความมั่นใจก็คือจั่งมั่นใจตัว นี่ล่ะตัวที่แรกนี่ล่ะตัว5060นี่
060
5060 65นี่ล่ะ
65นำบ่
ในหลวงนั่น901ราชินี902ทูลกระหม่อมเลยล่ะ903พระบรมนี่904บ่
อืม
นี่บ่
แม่น
พระเทพนี่905ฟ้าหญิงนั่น906โสมนั่น907องค์ผ้า908องค์เอียง หริพา911องค์หญิง918องค์ที่919เบิดละซั่น
โยมแม่เอา3ตัวกับ650
650
มันเฮาก็เฮ็ดเป็น6ประตู
อ๋อ
50 60 65 เขียนโยมแม่ก็เขียนลงไป
อืม มา
บัดนี้ทั้งนี้ก็เอาตัวกันทั้ง ตัวกันก็เอาตัวเก่านั่นล่ะ58 57นี่ล่ะ ขึ้นมักนี่แหละขึ้นมักสองตัวอยู่นี่
60
ขึ้นว่าจังได๋58ก็ออกมาอยู่แน่ๆขึ้นว่า
ยัง58 อีก
58 เนี่ย
เดี๋ยวเอามาเขียนมาฟังตั้งปีก็ได้เขียนว่าทั้งฟัง58
ตัวเดียว
57
58 57ค่ะ ตัวใดตัวกันฮะ
นี่ละตัวกันสองตัวนี่ละเอาแต่
อ๋อตัวกันนี่ติ
สองตัว 58 57
อันนี้คือตัวมักเนาะ60เนาะ
แม่น
แล้วก็50
แล้วเขาเลขเจ้าอยู่
ตัวมัก
เจ้ามาเขาศูนย์
ข้างล่างมันก็จะมา58นี่ล่ะโยมแม่
มัก
เขาเจ้าก็ว่า ตอนนี้เราเอาตัวนี้ล่องนี่บ่แม่นว่าล่องดอกโยมแม่นี่ เนี่ยตัว57นี่
57นี่ติ ค่ะท่านผู้ชมปู่เพิ่นก็ได้ให้แล้วค่ะ650 50 60 65ค่ะเพิ่นเน้นที่50แล้วก็60 650นี่เล่น6ประตูค่ะเนาะ แล้วก็ตัวเพิ่นมักนี่คือ58ที่ยังบ่ทันออกเป็นเลขเพิ่นตามมาเรื่อยๆที่บ่ทันออกเหลือตัวเดียวค่ะคือ50กับ94เพิ่นว่าน่ะ94ที่ตามมาก็บ่ทันออก นอกนั้นก็ออกเบิดแล้วสุดโตแล้วก็มี57 58 59ก็94นะคะที่ยังบ่ออกเนาะ เลขคนละชุดละอย่าง นะคะ อันนี้เป็นตัวรอง ค่ะตัวเด่นก็คือ650 <coughs> สำหรับเลขฝันเพิ่น ก็โทรไปถามแล้วเพิ่นก็ <coughs> เกิดพ.ศ. 02เนาะ02ก็สิ65ปีก็65พอดีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ65ค่ะเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อบุญมีก็สิได้เงินบุญบ่มีก็สิบ่มักซั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าบุญมีก็อาจจะได้ เดี๋ยวปีหน้านี้ แล้งนี้ <coughs> เบิดฝนแล้ว <coughs> ขอโทษขออภัยค่ะ เจ๊แดงแพ้เฮ็ดผ้าป่าไปสมทบสร้างหลังคาสิได้มีบุญคุ้ม บัดเวลา อันชาติหน้าเนาะค่ะเพิ่นตายไปพระเพิ่นสอนสู่ฟังว่าเพิ่นไปเป็นลมพายุอันนั้นอันนี้มาเขาได้ส้นบ้านหลังใหญ่เพิ่นก็บ่ได้ส้นเปียกเบิดทีนี้เพิ่นไปเห็นสังกะสีแผ่นหนึ่งเก่าๆห่างๆเพิ่นก็เลยได้ส้นสังกะสีเพิ่นนั่นละโอ้ยตรงกับเพิ่นเลยเป็นเศรษฐีที่บ่ทานไปทานสังกะสีห่างแผ่นหนึ่งก็เลยได้ส้นใบบุญเจ้าของแผ่นห่างบ่ได้ส้นเฮียนใหญ่หลังคาใหญ่คือเขาเจ้าว่าซั่นว่าน่ะเจ๊แดงก็เลย สร้างมุงหลังคาที่วัดป่า <coughs> ได้เฮ็ดแล้ว ครึ่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ทุนเจ้าของ 100,000 บาททันที อยากมีเฮือนงาม อยากมีหลังคาคุ้มในภพหน้าเนาะ ก็เลยตั้งงบให้ 100,000 มุงหลังคาที่วัดป่าพุทธรักษาเนาะ ทีนี้มาเห็นเพิ่นสิมุงหลังคา สร้างหลังคาวัดอีก เจ๊แดงก็เลยว่าเอาเต็มใจ ขอผ้าป่าน้อยไป เอาการข้างหน้านี่ล่ะ ให้ถูกเลขบ่อยๆ หาทุนเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดสร้างไว้ชาตินี้และชาติหน้า บุญเห็นทันตา ถ้าบ่เห็นทันตาก็สิไปเห็นชาติหน้าพุ้นล่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาสั่งซื้อครีมมาได้ เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 092-889-2568 นะคะ อุดหนุนเจ๊แดง บ่มีกำลังแรงใจ ช่วงนี้คนก็ไปที่อันนั้นหลายคัก <laughs> ไปที่อันเบิ่งทหาร บ่ว่าผู้ใดเจ๊แดงก็เบิ่งอยู่เบิดมื้อเบิดคืนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ได้เวลาแล้วที่จะมาดูเลข มาขอโชคขอลาภ ขอเงินกันเนาะค่ะเนาะ กับเทวดามาทำบุญ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆ ถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ตัวเสริมมาใหม่ก็คือ 94 ค่ะเนาะ ที่ยังบ่ออก ปู่ว่า 58 กับ 94 นะคะ เอา ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ